จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องสามีชั่วคืนเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะณโหติสุขังทุกตะการินาคนทำชั่วย่อมไม่มีความสุข
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูความสวยงามน่าทึ่งของปรากฏการณ์ดอกไม้น้ำแข็งหรือว่า Frost Flower ครับเกิดขึ้นในทะเลสาบแห่งหนึ่งในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนที่เริ่มกลายเป็นน้ำแข็งนะครับภาพนี้ถูกบันทึกไว้ได้เมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ